ขอเจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านเลยนะ วันนี้เป็นมิตรเทียมประเภทสุดท้าย เราได้รู้จักมิตรเทียมกันไปแล้ว มิตรแท้เราก็รู้จัก ครบแล้ว มิตรเทียมประเภทสุดท้ายนี่ก็ประเภทที่4ของมิตรเทียม เขาเรียกว่ามิตรชักชวนในทางฉิบหาย นี่ภาษาดั้งเดิมเลยนะ มิตรชักชวนในทางฉิบหาย คืออะไรเอ่ย ถ้าเราอิงกับอบายมุขนี่จะชัดเจน ว่า คำเดียวกันเลยนะ อบายมุขนี่ปากทางแห่งความฉิบหาย มิตรชักชวนในทางฉิบหายก็คือมิตรที่ พาเราไปสู่อบายมุข มีอยู่4อย่าง ลักษณะของมิตรชักชวนในทางฉิบหายก็คือ 1 ชวนดื่มสุรา ชวนอยู่เรื่อยๆ 2 ก็คือชวนเที่ยวกลางคืน 3 ชวนดูมหรสพ แล้วก็ สุดท้ายคือชวนเล่นการพนัน คือชวนประเภทพวกนี้แหละ บางทีอาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ครบทั้ง4อย่างก็ตาม แต่ก็ถือว่าเนี่ยเป็นการชักชวนในทางฉิบหาย บางเรื่องก็ ดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยแต่จริงๆแล้ว มันกำลังจะไปในทางที่ ไม่ดีหรือทางเสื่อม อย่างมีคน ที่รู้จักนี่เขาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า มี ตอนสมัยเรียนเนี่ยมีรุ่นพี่ ชวนไปดูคอนเสิร์ตตลอดเลย ชวนไปดูคอนเสิร์ตก็คือดูการละเล่นนะเนาะ และด้วยความที่ตนเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็น มาจากครอบครัวที่มีฐานะ พอมีพอกินว่างั้น แต่การที่ไปดูมหรสพอย่างนั้นเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควรเลย เยอะทีเดียว ก็ด้วยความที่ตามพี่เข้าไปนะตามรุ่นพี่ไป เงินที่พ่อแม่ให้มา ใช้จ่ายได้ตลอดทั้งเดือนเนี่ย หมดตั้งแต่ต้นเดือน ต้นเดือนนั้นก็หมดเกลี้ยงเลย โอ้แล้วทางนี้ทำไงล่ะ ก็ลำบาก ตัวเองก็ลำบาก พ่อแม่รู้พ่อแม่ก็คอยลำบากไปด้วยต้องหาปัจจัย หาเงินมาให้ เนี่ยดูมหรสพเป็นนิจ ก็มีความเสื่อมเหมือนกันนะ อันนี้หลวงพี่ยกตัวอย่างแค่เฉพาะ ในส่วนของ การดู ของยุคนี้นะแต่ว่ายังมีอีกหลายๆส่วนนะที่เรียกว่ามหรสพเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่อย่างที่หลวงพี่ได้เกริ่นไว้ เราก็ลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันว่าอะไรคือมหรสพบ้างแล้วก็ ชวนกันเรื่อยนะชวนกันบ่อยๆชวนกันไปดู ชวนกัน แบบนี้บ่อยๆก็เป็นทางแห่งความเสื่อมกัน สุรานี่ก็ชัดเจนนะสุราชัดเจนการพนันนี่ชัดเจน เที่ยวกลางคืน เที่ยวกลางคืนก็เป็นความเสื่อมนะ ต้อง วิเคราะห์ให้ดี บางทีเดี๋ยวนี้ก็จะดูไม่ค่อยออกเพราะเห็นเข้าไปกัน ที่คนไปกันที่คนทำกันจำนวนมากไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปนะเราต้องวิเคราะห์ให้ออก นะสำหรับปกิณกะธรรมเบื้องต้นวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ก่อน